พลพรรค นักปรุง
สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับ สีแต่ละสีย่อมมีความหมายแตกต่างกัน และก็ให้ประโยชน์ที่ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ โดยเฉพาะสีที่มาจากธรรมชาติ อย่างในเรื่องของอาหารการกินเนี่ยครับ เราจะเห็นว่าวัตถุดิบที่มีสีที่แตกต่างกัน ก็จะมีคุณค่าทางโภชนาการที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับ และนี่ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่เราจะมาปรุงอาหารเมนูสีสันสวยๆกันครับ วันนี้ต้องบอกว่าครบทีเดียวครับ ทั้งเมนูสลัด เมนูซุป เมนูอาหารจานหลัก และก็ของหวานครับ สีสันในวันนี้จะสวยงามเพียงใด และมีคุณค่ามีคุณประโยชน์เพียงใด ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเมนูสีสันแห่งความจริงกันในครัวเลยดีกว่าครับ สีสันแห่งความแท้จริงนะครับ จริงๆก็มาจากอาหารที่เรารับประทานเนี่ยครับ อาหารแต่ละสีเนี่ยก็มีสรรพคุณที่แตกต่างกันไปนะครับ เมนูแรกเนี่ยจะเป็นสลัดอย่างง่ายๆครับ เป็นสลัดถั่วแล้วก็ข้าว ข้าวตัวนี้เป็นข้าวพันธุ์ใหม่นะฮะที่ เด็กคนไทยนี่แหละพัฒนาขึ้นมาจากการแค่ว่าอยู่ในมหาวิทยาลัยและทำรายงานขึ้นมานะครับ แต่ข้าวตัวนี้กลับกลายเป็น Product จริงๆ ที่ทำชื่อเสียงให้ประเทศไทยแล้วก็ส่งออกเมืองนอกมากมายนะครับ ข้าวตัวนี้ชื่อว่า Jazzberry Rice ครับ วันนี้ผมจะเอา Jazzberry Rice นะครับมาทำเป็นสลัดครับ ส่วนถั่วที่ผมจะมาทำนะฮะตัวแรกสีแดงแบบแดงสวยมากนะครับคือถั่วแดงหลวงนะฮะส่วนตัวต่อไปนะฮะก็เป็นถั่วลูกไก่นะครับชิคพีบ้านเรายังใช้ไม่เยอะแต่ถ้าเป็นอาหารฝรั่งนะฮะหรือว่าอาหารอินเดียเนี่ยเขาใช้กันค่อนข้างเยอะใส่ในสลัดใส่ในแกงหรืออะไรนะครับส่วนตัวนี้เป็นถั่วขาวนะฮะตัวสุดท้ายเราใช้ในรายการเราบ่อยมากเลยครับถั่วแระญี่ปุ่นฮะและนอกจากนั้นก็ยังมีข้าวโพดหวานสีเหลืองด้วยนะครับก็ประโยชน์มากมายเด็กๆชอบด้วยครับเอาละครับไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่าซึ่งพลจะเริ่มจากตัวน้ำสลัดก่อนแล้วกันก็จะมีกระเทียมนะครับเดี๋ยวจะสับหยาบๆแล้วกันนะครับ ผิวมะนาวครับ เกลือนะฮะ พริกไทยดำครับ แล้วพลจะเพิ่มกลิ่นหอมนิดนึงนะครับด้วยยี่หร่านะครับไม่ต้องใส่เยอะมากนะฮะ หลังจากนั้นก็มีน้ำมะนาวครับ น้ำผึ้งนะฮะ สำหรับคนที่ไม่ชอบหวานไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับคนให้เข้ากันนะฮะ สุดท้ายเป็นสลัดเราก็ต้องมีน้ำมันนะครับพลเลือกใช้น้ำมันรำข้าวครับข้อดีของน้ำมันรำข้าวก็คือว่าอย่างที่เราทราบนะครับมีประโยชน์มีสารอาหารตามธรรมชาติมากมาย แต่เวลาที่เราเอามาทำสลัดเนี่ยครับเราก็อยากจะชูรสของส่วนประกอบของเราทั้งหมดใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำสลัดหรือว่าตัวเครื่องต่างๆน้ำมันรำข้าวเนี่ยเขามีรสเป็นกลางครับแล้วก็ไม่มีกลิ่นดังนั้นก็ต้องบอกว่า perfect เลยนะครับเอาละฮะใส่ลงไปนะครับ แล้วก็เคล้า อีกทีหนึ่งให้เข้ากันดีครับ ที่เหลือนะครับพลก็จะเอาส่วนประกอบทุกอย่างเนี่ยลงไปถั่วและถั่วขาวครับ ข้าวโพด ถั่วลูกไก่ ถั่วแดงหลวงครับ แล้วก็ jazzberry rice นะครับ นอกจากนั้นนะฮะจะใช้ผักชีเล็กน้อยครับ สับหยาบๆก็พอแล้วครับ แล้วก็เคล้าทุกอย่างครับ ให้เข้ากัน เอาละครับสุดท้ายเดี๋ยวผมก็จะจัดลงจานสวยๆครับ แต่งหน้าด้วยผักชีสวยๆนะครับว้าว สีสันสวยมากนะฮะเพราะว่าเป็นสีมาจากธรรมชาติของถั่วที่มีประโยชน์มากมายและก็ข้าวดีๆครับเห็นสีอย่างนี้หลายๆคนอาจจะคิดว่าอร่อยหรือเปล่าเชื่อผมเถอะครับอร่อยแล้วยังได้คุณค่าทางโภชนาการมากมายและนี่ก็คือสลัดข้าวและถั่วครับ หัวบีทนะครับหรือว่าบางทีคนไทยก็เรียกว่าหัวผักกาดแดงนะฮะหลายๆคนนะครับก็จะเอาไปคั้นไปสกัดเป็นน้ำดื่มบางคนก็เอาไปทำเป็นสลัดนะครับแต่ผมเชื่อว่าเรายังไม่เคยนำมาทำเป็นซุปนะครับแต่วันนี้เราจะมาทำเป็นซุปง่ายๆสีแดงที่มีคุณค่านะฮะข้อหนึ่งนะฮะของบีทรูทเลยก็คือว่าเขาสุกยากมากนะครับแต่วันนี้พลมีทริคเล็กๆที่จะทำให้ตัวบีทรูทเนี่ยสุกง่ายขึ้นนะครับโดยการที่ว่าเดี๋ยวเราเอาเขาไปสไลด์ไปฝนให้เป็นเส้นเล็กๆนะฮะ เช่นเดียวกับมันฝรั่งนะครับมันฝรั่งเราใช้แค่นิดเดียวเองนะฮะ ก็ สับเข้าไปด้วยกันเลยแล้วกันครับ โอ้โหนี่นะฮะ ก็จะประหยัดเวลาขึ้นเยอะนะครับ น้ำมันนะครับ สองช้อนโต๊ะครับผมจะบดกระเทียมเล็กน้อยนะฮะใช้สองกลีบ ใส่ไว้กับหอมใหญ่สับนะครับ น้ำมันร้อนดีแล้วนะฮะ ผมจะผัดให้หอมใหญ่นะครับสุกดีก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเราใช้ไฟอ่อนๆครับถ้าเกิดเราใช้ไฟแรงเนี่ยกระเทียมก็จะไหม้หอมก็จะไหม้ซะก่อนที่จะ ใส่แล้วก็สุกดีนะครับ ต้องบอกว่าหอมของเราใสขึ้นแล้วนะครับผมก็จะใส่เนี่ยฮะ บีทรูทนะครับที่ซอยเป็นเส้นๆแล้วก็มันฝรั่งลงไปทั้งหมดเลยครับ ปรุงง่ายๆเลยครับเกลือนะฮะ พริกไทยพริกไทยนี่ก็ช่วยขับลมนะฮะแล้วก็เรียกว่าเป็นพื้นฐานของการปรุงรสทั่วไปนะครับยี่หร่าฮะยี่หร่านี่พิเศษหน่อยจะต้องบอกว่า เอ่ออาหารอินเดียนะครับหรืออาหารไทยหลายๆตัวในเครื่องแกงพริกแกงก็จะใช้ยี่หร่าเยอะนะครับเพราะว่ายี่หร่าเนี่ยเขาอุดมไปด้วยวิตามินซีมีแคลเซียมสูงนะครับช่วยในเรื่องของการขับลมนะฮะในเรื่องของการสมดุลธาตุในร่างกายของเรานะฮะนอกจากนั้นก็คือยี่หร่าเนี่ยมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์เราใช้นิดเดียวก็พอนะครับแต่งกลิ่นอาหารของเราไม่ต้องใส่จำนวนมากครับ ผัดบีทรูทกับมันฝรั่งนะฮะประมาณห้านาทีแล้วก็ใส่น้ำสต๊อกนะครับจะเป็นน้ำสต๊อกผักน้ำสต๊อกไก่อะไรได้หมดเลยนะครับวันนี้พลใช้สต๊อกผักแล้วกันนะครับพอเขาเดือดแล้วนะครับเราปิดฝาครับ แล้วก็ลดไฟลงนะฮะไม่ต้องให้ถึงกระเดือดพล่านภายในนะครับเรียกว่าค่อยๆตุ๋นตัวซุปบีทรูทของเราไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับบีทรูทก็นุ่มแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้อุปกรณ์ตัวเดิมเนี่ยนะครับในการที่จะปั่นซุปนะครับ ปั่นให้เนียนดีนะครับ แต่งหน้าด้วยซาวครีมนะครับ แล้วก็ต้นหอมที่ซอยไว้ครับ เรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูนะฮะที่มีสีแดงสดเป็นสีสันแห่งความจริงที่มีประโยชน์ครับซุปบีทรูท ผมมักจะได้รับคำถามนะครับว่าช็อกโกแลต compound คืออะไร อธิบายง่ายๆครับ ในตลาดบ้านเราเนี่ยมีช็อกโกแลตอยู่สองประเภทครับ แบบแรกเรียกว่าช็อกโกแลต couverture อีกแบบหนึ่งก็ช็อกโกแลต compound นั่นเองครับช็อกโกแลต couverture จะประกอบไปด้วยไขมันจากโกโก้ แต่ช็อกโกแลต compound ไขมันจะเป็นไขมันพืชครับ ซึ่งช็อกโกแลต compound ที่มีไขมันพืชนะครับ ข้อดีของเขาก็คือว่าสามารถละลายและนำมาใช้งานได้ง่าย ที่สำคัญสามารถแข็งตัวได้ที่อุณหภูมิห้องด้วยนะครับ คนส่วนใหญ่จึงมักใช้ช็อกโกแลต compound เนี่ยมาแต่งหน้าเค้กหรือทำเป็นช็อกโกแลต decoration สวยๆครับ และเพื่อให้เป็นการเห็นภาพนะครับ เดี๋ยววันนี้พลจะลองทำช็อกโกแลตแต่งหน้าเค้กง่ายๆจากช็อกโกแลต compound ให้คุณคุณได้ดูกันละกันครับ ใช้กระดาษไขนะครับหรือกระดาษลอกลาย หลังจากนั้นเราก็ใช้ปากกา permanent นะครับมาวาดให้เป็นรูปของช็อกโกแลต decoration ที่เราต้องการครับ สับช็อกโกแลต compound เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็นำเข้าไมโครเวฟเพื่อละลายช็อกโกแลตครับ พอช็อกโกแลตร้อนดีแล้วเราก็คนให้ละลายทั่วกันและก็เนียนดี ก่อนที่เราจะวาดตัวช็อกโกแลตลงไปนะครับผมแนะนำว่าเราควรจะกลับด้าน กระดาษครับเพราะฉะนั้นช็อกโกแลตของเราก็จะไม่ติดสีหมึกนะฮะ ทาเนยขาวหรือว่ามาการีนก็ได้นะครับ ลงไปฮะแล้วเนี่ยครับเพื่อให้มีตัวยึด เพื่อทำให้กระดาษเรียบครับหลังจากนั้นเราก็ใช้ช็อกโกแลตเนี่ยครับวาดลายเส้นตามที่เราได้ลงแบบร่างไว้เลยนะครับ ก็วาดไปตามสุดความสามารถของเรานะครับแล้วเราก็พักให้เขาเย็นที่อุณหภูมิห้อง ใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า นาทีก็เย็นแล้วนะฮะหลังจากนั้นนะครับเนี่ยฮะเราก็ค่อยๆยกขึ้นมา นิดเดียวเองครับหลุดออกจากกระดาษอย่างง่ายดายครับ เราก็จะมีช็อกโกแลต decoration สวยๆเอาไว้แต่งหน้าตาขนมอวดเพื่อนทำไม่ยากเลยใช่ไหมครับ คนที่เป็นแฟนพาสต้านะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะหลงไหลในซอสเพสโต้นะครับปกติแล้วซอสเพสโต้นะครับได้แก่ใบโหระพาอิตาเลียนลักษณะนี้เนี่ยนะครับนำไปบดกับน้ำมันมะกอกกระเทียมแล้วก็ pine nut นอกจากนั้นก็จะมีพาร์มาซานชีสขูดลงไปเล็กน้อยนะครับแต่วันนี้ครับผมจะทำซอสเพสโต้เช่นเดียวกันแต่จะเป็นซอสเพสโต้ที่มีการเปลี่ยนจาก pine nut มาใช้เป็นมะกอกเขียวแทนนะครับเอาละครับก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทำตัวซอสกันก่อนแล้วกันนะครับปกติแล้วมะกอกเขียวเขาจะมาในน้ำเกลือนะฮะผมก็ขอกรองน้ำออกนิดหนึ่ง หลังจากนั้นนะครับก็จะนำไปล้างน้ำสะอาดเล็กน้อยครับ แล้วก็ซับน้ำนะฮะ ให้แห้งลงครับ การที่เราล้างน้ำเพราะว่าต้องการล้างพวกน้ำเกลือที่แช่มะกอกเขียวมาออกไปนะครับใส่กระเทียมนะฮะซึ่งพลจะซอยเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปกลีบหนึ่งนะครับใบโหระพาอิตาเลียนครับ น้ำมันสามช้อนโต๊ะครับ หลังจากนั้นก็ปิดฝาแล้วก็บดครับ ใช้ได้แล้วครับ พาร์มาซานครับผม ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ ผมขอปรุงรสด้วยพริกไทยเล็กน้อย เอาละเดี๋ยวเราพักเพสโต้ของเราไว้ก่อนนะครับในขั้นตอนต่อไปเราก็พร้อมที่จะต้มเส้นแล้วครับเส้นวันนี้ผมใช้นะครับเป็นเฟสตาโยล่านะครับจะเป็นเส้นพาสต้าที่มีส่วนประกอบของไข่ครับนอกจากมีส่วนผสมของไข่แล้ว ยังเขียวเข้าคอนเซปต์ด้วยนะครับเพราะว่ามีส่วนผสมของสมุนไพรด้วยครับต้องอย่าลืมว่าต้องใส่เกลือก่อนลวกด้วยครับ เราใช้เวลาในการลวกเส้นนะครับทั้งหมดห้านาทีครับ พาสต้า ได้แล้วครับ คนให้มีน้ำลวกเส้น ลงไปในซอสเล็กน้อยนะครับ เคล้าเส้นกับซอสนะครับให้เข้ากันครับ ก่อนเสิร์ฟนะครับก็ขอแต่งด้วยพาร์มาซานชีสอีกเล็กน้อยครับ แต่งด้วยพาสเล่เล็กน้อยเรียบร้อยแล้วครับ อีกหนึ่งจานพาสต้าสีเขียวสดใสเลยนะครับและนี่ก็คือพาสต้าเพสโต้มะกอกเขียวครับ อยากจะทำขนมสวยๆนะฮะ แล้วก็อร่อยๆด้วยครับตอนนี้คนไทยเราชอบทานทีรามิสุนะครับแต่วันนี้ทีรามิสุที่พลทำจะมีสีเขียวๆด้วยครับนั่นก็คือทีรามิสุมัทฉะนั่นเองครับซึ่งวันนี้เวลาที่ผมออกแบบใช่ไหมครับผมก็จะคิดแล้วว่าผมจะใส่ Lady Finger สักกี่ชิ้นดีวันนี้ขอใส่สองชิ้นนะครับชิ้นหนึ่งก็อาจจะอยู่แถวนี้ชิ้นหนึ่งก็อาจจะอยู่ตรงประมาณนี้ฮะขึ้นมาด้านบนหน่อยผมก็จะเอาเนี่ยครับพิมพ์มาเทียบนะครับว่าชิ้นล่างน่าจะอยู่ประมาณแถวๆนี้ใช่ไหมฮะเสร็จปุ๊บผมก็จะเอากระดาษไขนะฮะใช้ปากกา permanent มาวาดครับแล้วก็คว่ำอีกด้านหนึ่งนะครับส่วนด้านบนก็น่าจะอยู่ประมาณแถวนี้นะฮะผมก็จะเอาเจ้าตัวใหญ่เนี่ยครับวาดเป็นกระดาษลอกลายอีกแผ่นหนึ่งเช่นเดียวกันเราทำตัว Lady Finger ก่อนเลยดีกว่าครับสิ่งที่ผมจะทำนะครับผมจะแยกไข่แดงและไข่ขาวก่อนครับ แล้วผมก็แยกไข่แดงไว้อีกชามผสมหนึ่งนะครับในส่วนประกอบของไข่แดงนะครับพลก็จะใส่กลิ่นวานิลานะฮะประมาณสัก ครึ่งช้อนชาก็อยู่แล้วครับเพราะว่ากลิ่นสกัดของวานิลาตัวนี้ครับสกัดจากวานิลาแท้ๆครับเวลาที่เราซื้อวานิลานะครับขอให้สังเกตนะครับถ้าเกิดเขาเขียนคำว่า extract extract แปลว่าสกัดครับนั่นก็หมายความว่าจะมีส่วนประกอบของวานิลาแท้ๆนะฮะผมตีไข่แดงแล้วก็วานิลานะฮะให้เข้ากันครับ ต่อมาครับเราจะตีไข่ขาวกับน้ำตาลครับผมในการตีไข่ขาวกับน้ำตาลนะฮะพลจะชอบตีให้ไข่ขึ้นมาก่อนถึงค่อยๆใส่น้ำตาลลงไปทีละนิดครับขึ้นมาแล้วประมาณนี้นะครับเป็นฟองๆเราใส่น้ำตาลลงไปสักประมาณเศษหนึ่งส่วนสามครับแล้วก็ตีต่อครับ ฟูขึ้นมาอีกนะครับก็ใส่ลงไปอีกเศษหนึ่งส่วนสามครับ พอฟูเกือบเต็มที่แล้วนะครับผมใส่น้ำตาลส่วนที่เหลือลงไปเลย ตีจนเนื้อของไข่ขาวแน่นดีครับหลังจากนั้นนะฮะผมจะใส่ไข่แดงเนี่ยฮะลงไปครับตะล่อมเบาๆครับให้เข้ากัน สุดท้ายเลยที่เราจะต้องใส่ก็คือแป้งครับ เนื่องจากว่าแป้งเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนิดหนึ่งนะฮะ เวลาที่เราใส่เนี่ยให้ล่อนลงไปบนตัวส่วนผสมของไข่เลยครับ การล่อนก็จะทำให้เบานะฮะ และเวลาที่เราตะล่อมแล้วก็จะเข้ากันได้ง่าย เอาละที่เหลือตะล่อมเบาที่สุดนะฮะ เท่าที่จะเบาได้เพราะเราไม่ต้องการให้เขายุบตัวนะครับ เอาละพอแล้วครับ ถ้าเผื่อผมคนกว่านี้เดี๋ยวอาจจะยุบได้นะครับ หลังจากนี้เราก็ต้องใส่ถุงบีบครับ เพราะว่าเราจะบีบให้เป็นรูปวงกลม โรยด้วยไอซิ่งนะฮะที่ผิวหน้าครับ เตาอบ สองร้อย องศาเซลเซียสนะครับ ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ Lady Finger นะครับ สามารถอบทีละสองถาดได้เลยนะครับ เพราะระหว่างการอบเนี่ยเราสามารถเปิดเตาอบแล้วเอาตัวชิ้นเล็กออกก่อนได้นะครับ เขาจะไม่ยุบครับ ชิ้นเล็กผมจะอบที่ประมาณ หกถึงเจ็ด นาที ส่วนชิ้นใหญ่ สิบ นาทีครับ ปกตินะครับเวลาที่เราทำทีรามิสุใช่ไหมครับ เราก็ต้องมีกาแฟเข้มข้นผสมกับเหล้าหวานนะฮะที่เราเอาไว้ชุบตัว Lady Finger ที่กำลังอบอยู่เนี่ยครับซ้อนข้างในให้เป็นชั้นๆนะครับ วันนี้ผมขอเปลี่ยนนิดนึงแล้วกัน เราจะใช้ส่วนประกอบนะฮะของเนี่ยครับผงกาแฟนะครับสำเร็จรูปเลยน้ำตาล แล้วก็ใส่โกโก้ลงไปครับ แล้วเราก็ไม่ต้องใส่เหล้าหวานใดๆทั้งสิ้นนะฮะหลังจากนั้นก็ใส่น้ำลงไปประมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตรครับ แล้วก็คนให้เข้ากันดีครับก็จะได้รสกาแฟเข้มข้นที่มีรสชาติของช็อกโกแลตอยู่ด้วยนะฮะ Lady Finger ของเราตอนนี้นะฮะตัวเล็กได้แล้วครับ ตัวใหญ่ก็อีกแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็จะตามออกมา ตามมาติดๆนะฮะ ด้วยชิ้นใหญ่นะครับ นี่ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับกาแฟเข้มข้นส่วนเดียวที่เราเหลือก็คือตัวมัสคาโปนชีสปรุงรสซึ่งวันนี้นะครับผมจะเอามัสคาโปนชีสเนี่ยครับมาปรุงรสเพิ่มให้เป็นรสชาเขียวสีสวยด้วยครับ ผงชาเขียวนะฮะเราละลายก่อนนะฮะใช้น้ำร้อนประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับคนให้แตกตัวดีก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนำมาผสมกับตัวชีสมัสคาโปนนะครับนอกจากนั้นนะฮะผมจะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปด้วยนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันดีครับ เสร็จแล้วนะครับเราพักส่วนนี้ไว้ก่อนครับอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้ตัวมัสคาโปนชีสของเราเบาลงนะครับก็คือวิปครีมครับ วิปครีมเช่นเดียวกันนะฮะเดี๋ยวเราก็จะเอามาตีกับน้ำตาลไอซิ่งครับก็ล่อนลงไปครับ ตีให้เข้ากันดีครับ คนก็ตีครีมจนเนียนดีนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็เอาครีมเนี่ยครับมาตะล่อมให้เข้ากับส่วนผสมของมัสคาโปนของเรานะครับพลใส่ลงไปแค่ครึ่งเดียวก่อนนะฮะถ้าใส่ทีเดียวทั้งหมดเนี่ยครับจะเข้ากันยากครับ พอเข้ากันดีแล้วนะครับค่อยใส่ส่วนที่เหลือลงไปครับ ตอนนี้นะฮะส่วนประกอบทั้งหมดนะครับพร้อมที่จะประกอบลงในถ้วยแล้วครับมัสคาโปนชีสนะครับคนบีบลงไปข้างล่างก่อนนะฮะไม่ต้องเยอะมากนะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องใส่ตัว Lady Finger ลงไปครับก็ Lady Finger ตัวเล็กครับเราต้องนำมาชุบในกาแฟครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยชีสมัสคาโปนนะครับอีก layer หนึ่งครับ พลจะโรยนะฮะ ตัวมัทฉะนะครับให้ทั่วๆเลยครับ เรามี Lady Finger เหลือนะฮะ ก็จะไม่ให้เปลืองของนะครับเอามาแต่งด้านบนก็ได้ครับ ก็แต่งหน้าด้วยบลูเบอรี่นะครับหรือว่าถ้าเกิดเราไม่มีบลูเบอรี่นะครับผลไม้สีอื่นๆก็สวยงามนะครับจะเป็นสตรอเบอรี่แก้วมังกรนะฮะขาวดำก็สวยเช่นเดียวกันนะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งสีสันที่พลนำมาฝากซึ่งเป็นสีจากธรรมชาติอย่างแน่นอนทีรามิสุมัทฉะครับ
สำหรับสูตรอาหารในวันนี้สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PHOLFOODMAFIA ดอท คอม ครับ
สีสันที่อยู่ในอาหารทุกอย่างมีความหมายในตัวเองนะครับพยายามรับประทานอาหารให้หลากสีเข้าไว้เราจะได้คุณค่าทางโภชนาการที่หลากหลายครับเรื่องราวดีๆนะครับของพลพรรคนักปรุงเมนูสร้างสรรค์ที่จะเติมเต็มชีวิตคุณวันนี้หมดเวลาแล้วครับกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ